สวัสดีครับเรามาดูรายได้ที่เกิดขึ้นจากนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลจะมีอยู่ทั้งหมด4ทางใหญ่ๆดังต่อไปนี้ครับ1กําไรจากการขายปลีกครับสินค้า1ชุดนะคะจะมีต้นทุนอยู่ที่2,000บาทเรานําไปขาย2,500บาทเราจะมีกําไรอยู่ที่500บาทนะครับซึ่งคิดเป็น25%นั่นเองทางที่2นะครับเรียกว่าโบนัสบริหารทีมงานหรือโบนัสการขยายงานโครงสร้างของการเริ่มธุรกิจของบ้านสมุนไพรชัยมงคลแบบที่1ก็คือแบบ1รหัส เราจะลงทุนอยู่ที่6,195บาทได้สินค้า3ชุดเราจะสามารถขยายทีมงานขยายสายงานได้ถึง5สายงานหรือ5รหัสการลงทุนแบบที่2นะครับเรียกว่าการลงทุนโมบาย6รหัสลงทุนอยู่ที่39,195บาทได้สินค้าจำนวน20ชุดนะครับซึ่งเราจะสามารถขยายองค์กรได้ถึง25รหัสเรามาดูครับตารางโบนัสแผน การตลาด A โดยที่บริษัทจะจ่ายผลตอบแทนท่านในการขยายงานเป็นแบบยูนิเลเวล9ชั้นดังต่อไปนี้ครับชั้นที่1ครับรับไป450บาทชั้นที่2ถึงชั้นที่6 300บาทชั้นที่7ถึงชั้นที่9 150บาทเรามาดูสมาชิกครับถ้าทุกคนทําเหมือนกันหมดเลย1แล้วก็ขยาย5 1แล้วก็ขยาย5จาก5 25ย2 5 625ไปจนถึง1ล้านกว่า รหัสเลยทีเดียวนะครับเรามารวมดูโบนัสนะครับชั้นที่1ครับ450คูณ5ได้ที่2,250ชั้นที่2-7,500บาทชั้นที่3 37,500บาทยาวมาเรื่อยๆเรื่อๆจนถึงชั้นที่ 9- 292ล้านบาทรวมทั้งสิ้นกว่า369ล้านบาทเลยทีเดียวถ้าคุณทำได้50%จากแผนนะครับทั้งหมดเลยคุณยังจะได้รับโบนัสทางนี้ถึง184ล้านบาท ถ้าคุณทำได้10%คุณก็ยังจะมีสิทธิ์ได้รับโบนัสกว่า36ล้านบาทถ้าคุณทำได้5%เพียง5%ท่านก็ยังจะได้รับโบนัสทางนี้กว่า18ล้านบาทนั่นเองถัดมาครับโบนัสทางที่3คือโบนัสบริหารการตลาดหรือโบนัสการซื้อซ้ำถ้าคุณซื้อซ้ำในรหัสคุณเองคุณจะได้โบนัสกับคืนขวดละ500บาท แต่ถ้าทีมงานใต้ล่างคุณซื้อนะครับเราจะมาดูตารางต่อไปนี้ครับบริษัทจะแบ่งเป็นทั้งหมด9ชั้นเช่นเดียวกันครับโบนัสชั้นที่1ถึงชั้นที่3จะให้ขวดละ50บาทชั้นที่4ถึงชั้นที่9นะครับจะได้รับโบนัสขวดละ25บาทจํานวนคนเท่าเดิมเรามาดูนะครับว่ายอดเงินของการรีออเดอร์จะเยอะแยะมากมายขนาดไหนชั้นที่1 250บาทชั้นที่2 1 2 5 0บาทชั้นที่ 3- 6000 250บาทยาวไปเรื่อยๆจนถึงชั้นที่9 48ล้านก่อบาทนะครับรวมทั้งสิ้นการสั่งซื้อซ้ำเพียง9ชั้นนะฮะเราคิด100%จะอยู่ที่61ล้านบาทต่อเดือนนะครับเรามาดูครับถ้าทีมงานและองค์กรของท่านบริหารการตลาดดีมีการซื้อซ้ำอยู่ที่50%ท่านก็จะยังได้รับโบนัสทางนี้30ล้านบาทต่อเดือนพอใช้ไหมครับหรือบางทีมบริหารการตลาดได้ที่30%จาก100%นะฮะ คุณก็ยังจะได้รับ18ล้านบาทแล้วก็การซื้อซ้ำสมมุติแค่10%จากการบรลหารการตลาดคุณก็ยังรับอีก6ล้านบาทต่อเดือนมาดูทางที่4ครับเรียกว่าออเซลโบนัส bon เราจะนับยอดสะสมขึ้นตำแหน่งทั้งหมด4ตำแหน่งแล้ว6%จะมาหารเฉลี่ยตำแหน่งละ1.5%พอใครขึ้นแล้วนะครับในแต่ละตำแหน่งนะก็จะเฉลี่ยเท่าเท่ากันทุกคนเลยเรามาดูนะครับเรา ถ้าสมมุติว่าเราสะสมได้100รหัส2ทีมเราจะขึ้นตำแหน่งเดอะสก,กาย150รหัส3ทีมเราจะขึ้นตำแหน่งเดอะสตาร์200รหัส4ทีมเราจะขึ้นตำแหน่งเดอะมูน300รหัส5ทีมเราจะขึ้นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทเรียกว่าตำแหน่งเดอะซันเรามาดูตัวอย่างถ้ายอดขายในเดือนพฤษภาคมปี2563ได้40ล้านบาทนะครับคิดเป็นออเซลที่เราจะได้กองทุนรวมร่วมสร้างอยู่ที่2ล้าน4แสนบาท พอแบ่งออกเป็น4กอง4ตำแหน่งนะก็จะได้กองละ600,000บาทถ้าตำแหน่งเดอะสกายนะครับมีคนขึ้นทั้งหมด10คนก็จะได้คนละ60,000บาทถ้าตำแหน่งเดอะสตาร์มีทั้งหมด5คนจะได้รับคนละ120,000บาทถ้าตำแหน่งเดอะมูนขึ้นตำแหน่ง2คนนะครับท่านก็จะได้รับ300,000บาทส่วนถ้าตำแหน่งเด e s ซันในเดือนนี้นะครับมีแค่1คนท่านก็รับไปเลยคนเดียว600,000บาท นี่คือความสุดยอดของแผนการตลาดนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์และก็สามารถที่จะไปขยายต่อย,ยอดงานให้กับองค์กรของท่านได้อย่างมีประสิทธิธภาพต่อไปครับขอบพระคุณครับ